คุณไม่ต้องใช้วิธีแหกยางนอกแล้วก็เอายางในยัดเข้าไปอย่างเงี้ย บางครั้งคุณเจอว่ายางนอกมันแข็ง หรือบางครั้งยางนอกมันอันเล็กนิดเดียวนะคะเป็นแก้มเตี้ยเนี่ยถ้าคุณยัดแบบนี้เนี่ยมันจะยัดยาก มาดูอีกหนึ่งวิธีในการเอายางในเข้านะคะ ใครที่บอกว่าเวลาที่คุณเปลี่ยนยางในเนี่ย คุณจะเอายางในใส่ยางนอกเนี่ยมันใส่ยากมากๆ คุณใช้วิธีนี้นะ ต้องบอกว่ามันง่ายจริง ๆ ค่ะ แล้วใครที่บอกว่าไม่เห็นง่ายเลย อันนั้นก็คือคุณก็อาจจะทำไม่ถูกวิธีก็ได้นะคะ เนี่ยวิธีการคือคุณใส่ยางในกับยางนอกไปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณก็เอาเอาจุกใส่ได้เลย ยังไม่ต้องใส่ยางนอกนะ คุณเอาจุกใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ใส่จุกเข้าไปได้เลย ใส่จุกแล้วก็ใส่น็อตล็อกไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็ ใส่ยัดยางนอกเข้าไปค่ะ เนี่ยกดยางนอกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วคุณก็เอายางในเข้าไป คุณไม่ต้องใช้วิธีแหกยางนอกแล้วก็เอายางในยัดเข้าไปอย่างเงี้ย บางครั้งคุณเจอว่ายางนอกมันแข็ง หรือบางครั้งยางนอกมันอันเล็กนิดเดียวนะคะ เป็นแก้มเตี้ยเนี่ย ถ้าคุณยัดแบบนี้เนี่ยมันจะยัดยาก ใช้วิธีที่เราบอกอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะคะ มันจะทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น โอเคนะ